สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งมือสองให้ชมกันเช่นเคยนะคะทุกท่าน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี วีเทค นะคะ คันนี้เป็น CHEVROLET OPTRA นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ รถปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เลขทะเบียนสวยเลยทีเดียว สีดำดุดันนะคะ สวยดูดีขับขี่ได้สบายค่ะทุกท่าน ราคาไม่แรง ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ติดแก๊สมาด้วยนะคะ พกความประหยัดมาให้เราแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ในช่วงนี้น้ำมันแพงมากๆค่ะทุกท่าน หันไปใช้แก๊สก่อนก็ดีนะคะ ลดภาระค่าใช้จ่ายเราได้อีกเยอะเลยค่ะ สำหรับสภาพของรถคันนี้นะคะ รถสภาพสวยเดิมๆ เครื่องดี แอร์เย็นขับขี่ได้ดีค่ะ เชื้อเพลิงใช้ได้สองระบบทั้งน้ำมันเบนซินและแก๊สนะคะ ขับทางไกลได้สบายค่ะ รถพร้อมใช้เลยนะคะ ไม่มีงานเก็บ ภายในสภาพสวยค่ะ มีจอให้ด้วยดูหนังฟังเพลงสบายๆ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เลขไมล์ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ เล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นห้าพัน บาท ถูกใจท่านใดติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายรถคันนี้ใส่ไว้ให้เรียบร้อย สามารถที่จะโทรไปคุยสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถไปทดลองขับกันก่อนได้เลยค่ะ ประกอบการตัดสินใจ แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ